ใครที่มีปัญหาสายตามาฟังทางนี้ ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง คนที่มีปัญหาสายตามักมาพร้อมกับอาการแพ้แสง เวลาเจอแสงจะรู้สึกแสบตา สู้แสงไม่ไหวนั่นเอง บางคนต้องพกทั้งแว่นสายตา พกทั้งแว่นกันแดด ดูยุ่งยากไปหมด จะดีกว่าไหม ถ้าวันนี้คุณไม่ต้องพกแว่นหลายตัวอีกต่อไป เพราะเรามีกรอบแว่นสายตาที่มาพร้อมกับคลิปออนกันแดด ไอเทมใหม่ล่าสุด ไปชมกันเลยค่ะ กรอบแว่นคลิปออนรุ่นใหม่ล่าสุด ไอเทมเด็ด พลาดไม่ได้เลยสำหรับคนที่มีปัญหาสายตา และมีอาการแพ้แสงร่วมด้วย แนะนำเป็นกรอบรุ่นนี้เลยค่ะ ตัวกรอบด้านหน้าจะเป็นโลหะ ขาแว่นจะมีเนื้อยางซิลิโคนนิ่มๆหุ้มไว้เพื่อป้องกันการลื่นหลุด ตัวขาแว่นออกแบบเป็นสปริงค่ะ สามารถปรับกระชับเข้ากับรูปหน้า ใส่แล้วไม่บีบขมับแน่นอน ด้านหน้าจะเป็นคลิปออน คลิปออนรุ่นนี้จะพิเศษค่ะ เป็นเลนส์โพลาไรซ์เลนส์สามารถเปิดปิดแบบนี้ได้ ด้านในสามารถเปลี่ยนสายตาได้ค่ะ วิธีการถอดหรือการใส่คลิปออนก็ไม่ยุ่งยากเลย เพียงแค่คุณเปิดคลิปออนออกแบบนี้ กด แล้วก็ดันล็อก เพียงเท่านี้ค่ะ แว่นเราก็สามารถถอดคลิปออนได้แล้ว แต่ถ้าเราอยากใส่คลิปออนก็ทำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กด เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวไม่ยุ่งยากสะบัดแว่นยังไงก็ไม่หลุดค่ะ กระชับแน่นอนสำหรับใครที่ต้องการแว่นที่เป็นอเนกประสงค์ มีทั้งสายตา มีทั้งกันแดด ไม่อยากพกแว่นหลายตัว แนะนำ Smart Clip On รุ่นนี้รับรองติดใจแน่นอนค่ะ